เฮ้ยยังพุยนะสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้ององอ่น้องอ่งน้แ่นอ่อนองออนดินเห็ดพี่น้องไอ้บอยหันมาตักซเาเอือยสบายดีจ้า มากอกมากอกมากอกต้นต้นนะงูไอ้มากอกล่นนะใช่เขามากอกล่นได้เห็นไหมเขาบอกงามคต่เนาเห็ดแล้วเนาะเขเห็นหนาเขาคนเห็นหนาเขาอยู่เนาะ อันเหนหนาเขาพูดทำอะไรขนาดน้นงองขนาดอีหนาแบบกระปิ่งกระปั่ง้าเาพี่น้องเนาะแบบว่าใครเขาคนแบบหนาที่พูนะมา <c ười> สบายดีพี่น้องเห็นแต่บอกว่าสบายดีพี่น้องเห็นแต่ว่าห้องแมงค้าพันธุ์มันบราณเรียบุ่งหนักอ่เราบุ่งบุ่งเห็นเห็นจะเฮยอมแมงค่าพันธุ์นะพันธุ์ก็ทำยาจื่เลยแม่ขั้เอะ่รมีกินอกเหมือนี่อยู่ทางเต็นท์พี่น้องเลยไลนพี่น้องทางเต็นท์โอ้พี่น้องแต่ว่าไลนมือแต่ว่า เดี่ยวเขารมันเมื่อยนอมือมันดันนะมือปวดนนนะอมอเอมันไม่ตุ่มจะตานะมือมันหิวิวไม่มีตุม่มแลกเลยว่าอ้อมาเบิ่งอะไรมืคอคน <laughs> เรื่องลง้งเรื่องล้างขอยูทูบสักวัน <c oughs> คนหนาเขาเห็ดได้ไวเนี่ยมวยปิดมิดห่ยมวันเทม่เาะหรอหนึ่งละบ้านหนึ่งใส่ผาขาวมือื่นละว่าอทีตัดตีนไ้แล้วอะตัดตีนไว้มื่อื่นหนึงบอังบอมือื่นรวมกันเล่น าแอยาไรเปพันี่สูเปน็ปนแคทำให้ทำมาทำเยู่นี่ไรเอาไปเอามาเยวนี่มาไปเอามาตอนตอนมอันครังบ้องไปเอามาเยอะหน่อยเยอนี่้อยักินเยอะแยะเลยเนาะกินเลเฟือเลย Cô nè ông mà hồi cái chậu đấy mới làm cái chậu mà bạn ơi

เอาไปหอดบนหอได้หมูนะคับด่าไปนำกินไปนำกันคืนประมาณนี้ไะเยะแม่มันนักเป็นอีสิโยได้นี่นะเป็นโยแล้วมันโยด้มันนักไก่ไใ่อซื้ออมาลายแ่นีอเอาไปแลกให้พุนเอาไปแลกกุ้งไก่เนาะน้องใบละสองบาท่ครับประมาณสองบาทดกว่าสองบาทป รากาศพี่น้อยบรรยากาศในหลังคัพวนอนหลังจากเห็ดยังสวดมนต์แล้วเนาะผมก็พอจบร่อยแล้วอ่ะอ้วมอกับซานี่แต่ก็ไปกินน้เออแต่วันนี้กรเนี่ยมเจ๊ตรงนี้น้อยอ่อนงแค้งกันก่อนแบบหล่อแบบนี้อดา๋ย่พักอย่าพแสงคำวาย ลายละห้องบ้านเนี่ยนั่นก้อนนี่ตาขึ้นก้อนแขงตรงนี้นะนี่เอาไปที่แนนายเลย ฐามทงนี่สี่ฟงน้องวัดใส่เอดีน้อยหนึ่เอาะใส่อีกใสเอีกเลยเด็กปดเด็กซอยแบบว่าซอยเลยนะใช้เมื่อดเ้ายัดถอดมั้งเหรอไก่จะอันไก่ไรอุ๊บ ได้ทุกอย่างนี้พักพักติพักติสบ,บายดีพี่น้องพักตีที่ไปแกงปลาสบ,บายดีพี่น้อ,องอกว่าริกทั้งนี้พี่น่อ À, là nghiệp nhẹp sao? <laughs> Không hy vọng nhưng mà. Còn, thăm, như này mới, là mới là tháng này ừ. à? Đây đi sửa <laughs> กัดมน,นแล้วเขาเอิ่อยังสัตว์ที่ทหรือยังหูพี่น้องไงไก่กับหูแล้วเขาจะลองอหรือยังอ่ะเม,มืมอเอออออม่อเมื่เนาะไปหามาสวนเมื่อการเม่แล้วเมือได้้อเนี่ยในกน,น้ำแข็งกับเมื่อเอาวกซอสสองสองยี่อหอ มันขันเห <ừ. S 1> นเนาะเอาเราโมนีสอบหนึ่งก็ไปให้เขาตั้งสอบหนึ่งเกิดให้เฮาน้าตาตู่ยังตาตู่พี่น้ององ่ะตาบวมอยู่

หกสิบแปดสเก้าเอ็ดสี่เแพร้าสิบสี่สิเจ็ดสามสิบสามสิบหกสามสิบเก้าสี่สิบเอ็ดสี่สิบสามสี่สิบหกเลือดสี่หกถ้ารวมงนัหนในหันเป็นแพ็คเด้สี่หกแพ็คไอส้าสิบองเราสิแพ็เลยใช่ไหมครับ บางทีเขาไปเอากับพอเอหาอ่ะเอาซาวแพ็กเหมืกันน้ำแข็งสถุงเอาซาแท็กน้ำแข็งสองถุงน้ำแข็งก็หลอดใหญ่บุ้ยยังอีกมายังอี ว่องข่ามไก่ไปเห็นนะพี่น้อยไปซื้อน้ำแข็งกับอันก่อนซื้อน้ำแข็งกับน้ำก่อนพี่น้อย บอกจะห้องสิาด้ยมิสิเลยเทียนสิบ้้ม่องเลยแล้วเมื่อเชืานี่ก่อนพอตอนเมื่อเฮือนี่ตามาปลกสองเลยีเลยอืออื่นะีมาใหม่ายเลยด้วยเนื่อยไน